ผมจะปลูกผักนี่เป็นแบบ ทฤษฎีขั้นบันไดนะ ขั้นบันไดของผมคืออะไรก็คือว่า ทำอย่างไรให้มีผัก ขายทุกวันนะครับก็คือ เราต้องปลูกทุกวันเหมือนกันแต่ว่า ปลูกทีละแปลงวันนี้วันละแปลงวันละแปลงละแปลงละแปลงนะครับมันก็จะสามารถทำให้ผักเราเนี่ยเติบโตแล้วก็ ขายได้ทุกวันเช่นกัน นะ สวัสดีครับสวนจันฑกานต์เกษตรแปลงเล็กเกษตรแบบง่ายๆแต่สร้างรายได้ ให้กับเราทุกวันนะครับวันนี้ นะครับจะพาเพื่อนๆเนี่ย ยืนอยู่บนถนนเลี่ยงเมืองใหม่นะครับตอนนี้ที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี้เป็นถนนเลี่ยงเมืองใหม่สายตะวันตกจังหวัดสุรินทร์ นะครับเป็น ถนนที่ กำลังสร้างเสร็จไปแล้วฝั่งหนึ่งนะครับหรืออีกฝั่งซ้ายเนี่ย ขาไปยังไม่แล้วเสร็จนะแต่ที่ผมมายืนณจุดนี้เนี่ย กำลังจะบอกว่าสำหรับที่ตั้งของสวนเรานะสำหรับคนที่คือหลายคนเนี่ยมาแล้วมันไม่รู้จักไง ว่าอยู่ตรงไหน ถึงขนาดขั้นที่ว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยตรงนี้มันมีสวนด้วยเหรอ นะครับไม่เคยเจอเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ถมทางลงแล้วนะครับถมทางลงไปสวนเราแล้ว นะครับก็สำหรับใครที่มาจากฝั่งบุรีรัมย์นะครับก็พอถึงทาง ไฟแดงนะครับไฟแดงที่อยู่ตรงแยกคอโคนะท่านเลี้ยวซ้ายมาทาง จอมพระนะครับก็ จะมาประมาณสัก2 กิโลครึ่งถึง3 กิโลก็จะถึงแล้วนะครับผมจะอยู่ตรงนี้ฮะเห็นสะพานลอยข้างหน้าไหมครับ พอถึงสะพานลอยปุ๊บเลยมาอีกประมาณ100 เมตรก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับตรงนี้ นะครับหรือท่านใดที่มานะครับที่มาจาก ในส่วนของอำเภอจอมพระทางด้านนู้นนะฮะทางด้านนี้ที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี้นะ แล้วก็ ตรงแยกตอนก่อนเข้าเมืองเนี่ยมันจะมีไฟแดงเนาะไฟแดงก็ท่านเลี้ยวขวา นะครับมาเรื่อยๆจะเจอไฟแดงตรงท่าสว่างบ้านท่าสว่างนะครับก็ตรงไปอีกนะครับแล้วก็จะมาจาก ตรงนั้นเนี่ยถัดมาสัก1 กิโลครึ่งก็ถึงสวนเราแล้วนะครับสวนเรานี่หาง่ายมากตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าเรามีทางลงแล้วนี่ฮะเพื่อนๆครับ นี่ไง เราถมที่ลง เข้าไปในสวนทางฝั่งถนนเลี่ยงเมืองแล้วนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าได้ง่ายขึ้นนะครับทีนี้ วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนเนี่ย มาลองถนนใหม่นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะไปดูแปลงผักกันนะครับว่า แปลงผักเราตอนนี้เนี่ย งดงามขนาดไหนนะครับผมไปกันเลยครับ พอหลังจากเราเลยมาตรงนี้จะเข้าเขต แปลงผักแล้วนะครับแปลงผักเราเนี่ยเป็นแปลงผักในนานะครับซึ่งปัญหาที่เราเจอก็คือจะสามารถทำได้แค่ช่วงหลังนา ช่วงหลังนาของบ้านผมเนี่ยผมจะเริ่มทำตั้งแต่พฤศจิกานะครับจนถึงเมษาเท่านั้น นะครับจะมีเวลาทำแค่6 เดือนนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะรีบจัดแจงเพื่อที่จะทำนานะครับแต่ว่า ปัญหานี้กำลังจะถูกแก้ไขโดยปีนี้นะครับแปลงนี้นะแปลงนี้ก็จะเป็นแปลง ผักบุ้งนะครับตรงนี้นะฮะ ก็ถอนเสร็จไปแล้วถอนไปแล้วใน2แปลงด้วยกันนะครับจะเห็นว่า หญ้าที่ขึ้นมาเนี่ยเราทำไมเราไม่ไถกลบทันทีนะครับเราเก็บไว้ เป็นอาหารให้ควายเรานะครับ ตรงนู้นนะเนี่ยคุณพ่อกำลัง ที่จะนำควายเข้าคอกอยู่นะครับ เพื่อเป็นอาหารสัตว์ต่อไปนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่สัตว์กิน หญ้าไปแล้วเราถึงจะทำการไถกลบนะครับ เพื่อเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับเราจะไปผ่าน แปลงผักบุ้งนะครับ เพื่อที่จะไป ดูในส่วนของ ผักชนิดที่2ซึ่งเป็นผักที่ต้องบอกว่า สามารถทำรายได้ให้เราช่วงนี้เนี่ยเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะครับ ทุกๆปีนะแต่ปีนี้เนี่ยเกิดปัญหาเล็กน้อยนะครับ ก็คือ ในส่วนของ ราคาสินค้าที่มัน ค่อนข้างที่จะต่ำครับต่ำจนแบบว่า แทบจะไม่เหลืออะไร แต่ว่า มันก็ต้องทำเนาะมันต้องทำนะครับ นะครับแปลงนี้เป็นแปลงในส่วนของกะหล่ำดอกนะครับ แปลงนี้เพิ่งปลูกนะครับ ผมจะปลูกผักนี่เป็นแบบ ทฤษฎีขั้นบันไดนะ ขั้นบันไดของผมคืออะไรก็คือว่า ทำอย่างไรให้มีผัก ขายทุกวันนะครับ ก็คือ เราต้องปลูกทุกวันเหมือนกัน แต่ว่า ปลูกทีละแปลงวันนี้วันละแปลงวันละแปลงละแปลงละแปลงนะครับ มันก็จะสามารถทำให้ผักเราเนี่ยเติบโตแล้วก็ ขายได้ทุกวันเช่นกัน นะครับ ตัวนี้เป็นการประยุกต์ทฤษฎี การปลูกผักแบบขั้นบันได นะครับ ก็เราลองแล้วมันโอเคอะนะครับ มันโอเคเห็นไหมครับเพื่อนๆครับแปลงนี้เป็นแปลงกะหล่ำดอกทั้งหมดเลย นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกๆปีช่วงนี้สวนของเราจะสวยมากนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะมาวัดกันตอนที่ ฤดูร้อนนะครับ เพราะว่าที่สุรินทร์บ้านผมเนี่ยร้อนมากนะครับ แค่มกรานี่ก็ร้อนแทบจะตับแตกอยู่แล้ว นะครับตรงนี้นะฮะ นะครับเรารดน้ำด้วยมินิสปริงเกอร์ที่เราเคยลงไปแล้วนะครับ ก็วันนี้นะฮะพาเพื่อนมาชมบรรยากาศ สวนยามเย็นนะครับ พร้อมๆกับบอกสถานที่ตั้งของสวนเรานะครับ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็สามารถที่จะ แวะมาทักทายหรือแลกเปลี่ยน ความรู้กับเราได้นะครับ ผมยินดี ต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็ช่องทางที่เพื่อนๆสามารถที่จะติดตามเราได้ก็คือในส่วนของ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ YouTube เนี่ยช่องนี้นะฮะช่องสวนจันฑกานต์เกษตรเมล็ดครับเราใช้ชื่อเดียวกันหมดเลย เพื่อง่ายต่อการ ติดตามนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมพวกเรานะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ